สวัสดีค่ะ ชื่อนำพรปิตุชนะค่ะ ชื่อเล่นชื่อนำ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิชยาพรมาเจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อประภาสินีศรีละเริงนะคะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
จบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาเอก จากสาขาวิชาเทคโนโลยีธรณี สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
จบการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโท จากสาขาวิชาวิศวกรรมขนส่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิศวกรรมขนส่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
ปัจจุบันทำงานอยู่ตำแหน่งนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อม ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมของการสร้างเขื่อน ถนน โรงไฟฟ้า แนวสายส่ง ของส่วนงานต่างประเทศค่ะ
ปัจจุบันเป็นวิศวกรจราจรและขนส่งค่ะ งานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ ประเมินผล แล้วก็แก้ปัญหาค่ะ ทางด้านจราจรและด้านการขนส่งค่ะ ทั้งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต และที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งงานวิศวกรจราจรและขนส่งของบริษัททีมกรุ๊ปค่ะ ลักษณะงานโดยคร่าวๆที่ดำเนินการอยู่ปัจจุบันนะคะ ก็จะทำการสำรวจรวบรวมและทบทวนข้อมูลจราจรในงานโครงการ และนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์และเขียนรายงานวิชาการด้านทางการจราจรของโครงการค่ะ
เริ่มแรกนะคะ ได้มาทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์ค่ะ ที่เป็นที่ปรึกษาภายนอกของบริษัททีม และมีความสนใจในการทำงานที่นี่นะคะ จึงมาสมัครงานที่บริษัททีมค่ะ
เหตุผลที่เลือกเข้ามาทำงานที่ทีมกรุ๊ปนะคะ ก็เป็นเรื่องของชื่อเสียง แล้วก็ความน่าเชื่อถือของบริษัทค่ะ อย่างชื่อเสียงอะค่ะ ก็จะเห็นชื่อของทีมกรุ๊ปนะคะ อยู่ในหลายๆโปรเจกต์ใหญ่ๆของประเทศค่ะ ก็เป็นตัวการันตีถึงความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความมืออาชีพของทีมกรุ๊ปค่ะ
อันดับแรกต้องขอกล่าวตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ คือเมย์มีโอกาสได้เป็นนักศึกษาโครงการสหกิจศึกษาของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ยื่นชื่อเข้ามาขอร่วมฝึกงานกับทางบริษัททีมกรุ๊ปค่ะ ก็เลยมีโอกาสเข้ามาสัมผัสงานตรงนี้ ตั้งแต่ที่เป็นเด็กฝึกงาน แล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีจากพี่ที่ให้ร่วมงานเป็นพนักงานรับเข้าทำงานต่อค่ะ
รู้สึกอบอุ่นนะคะ การทำงานที่ทีมเนี่ยมีลักษณะทำงานที่เป็นพี่เป็นน้องกัน ยิ่งในการออกภาคสนามเนี่ยก็จะมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันดี แล้วก็ลักษณะงานเนี่ยมีความท้าทาย มีอะไรให้เราได้เรียนรู้เรื่อยๆค่ะ
ประทับใจหลายอย่างมากค่ะ เริ่มตั้งแต่หัวหน้าค่ะ พี่เลี้ยง เพื่อนร่วมงาน แล้วก็บรรยากาศในการทำงานค่ะ อย่างบรรยากาศในการทำงานนะคะก็เป็นไปอย่างเป็นกันเอง ไม่ตึงเครียดนะคะ มีพี่เลี้ยงที่คอยสอนงาน คอยช่วยเหลือ คอยช่วยชี้แนะ แล้วก็คอยช่วยแก้ปัญหาในตอนที่งานอาจจะติดขัดค่ะ มีเพื่อนร่วมงานค่ะ ที่คอยแลกเปลี่ยนความรู้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ ทำให้การทำงานเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
ตอนแรกรู้สึกดีใจมากค่ะที่ฝึกงานแล้วก็ได้ร่วมงานต่อกับที่นี่เลย แล้วก็พอได้ร่วมงานและสัมผัสที่นี่แล้วก็ประทับใจตรงการทำงานในระบบทีมเวิร์กโดยเฉพาะปัจจุบันมีการดูแลน้องๆและพี่ๆในระบบที่เรียกว่าพี่หมูป่า ก็คืออย่างเช่นเมย์จะยังเป็นรุ่นน้องอยู่ก็จะมีรุ่นพี่ที่คอยดูแล ซึ่งเมย์จะเป็นเหมือนน้องหมูป่า แล้วก็จะมีพี่หมูป่าที่คอยดูแลในเรื่องการทำงาน แนะนำในเรื่องส่วนต่างๆของทางบริษัททุกอย่างอะค่ะในงานโครงการก็รู้สึกว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้างรีแลกซ์ไม่เครียด แล้วก็มีคนคอยบอกคอยแนะนำก็ประทับใจตรงนี้ค่ะ
สำหรับน้องๆที่อยากมาร่วมทำงานกับทีมนะคะ ถ้าอยากมีประสบการณ์ มีความรู้เพิ่มเติม และพบความท้าทายใหม่ๆในการประกอบอาชีพเนี่ย ขอเชิญมาสมัครงานที่ทีมทำงานร่วมกันกับเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่กำลังมองหาที่ทำงาน หรือว่าที่มีความสนใจทีมกรุ๊ปแต่ยังลังเลนะคะ อยากจะให้น้องๆค่ะ สมัครเข้ามาร่วมงานกับทีมกรุ๊ปค่ะ แล้วก็น้องๆจะได้สัมผัสกับความประทับใจอย่างที่พี่มีค่ะ
เมย์ก็ขอเป็นตัวแทนของพนักงานกลุ่มบริษัททีมกรุ๊ปนะคะสำหรับผู้ที่สนใจร่วมงานหรือเข้ามาร่วมงานกับทางบริษัททีมกรุ๊ปเรานะคะ ก็สามารถยื่นเข้ามาสมัครหรือตามช่องทางและโอกาส ไม่ว่าจะเป็นในโอกาสฝึกงานหรือเข้ามาเป็นพนักงาน ถ้าต้องการประสบการณ์ในการทำงานด้านงานวิศวกรรมศาสตร์ในบริษัทที่ปรึกษาที่รอบด้าน แล้วก็ทำงานแบบระบบทีมเวิร์กก็อยากให้ลองมาทำงานกับบริษัททีมกรุ๊ปค่ะ